คุณสุภัสรานะคะ คุณจอยนะคะเคยไทยสะพายออสเตรเลียขอบคุณคุณสุวรีสปาร์คฟอร์ดนะคะ ว่างก็แวะไม่ว่างก็แวะ เราตั้ง กะไลฟ์เพื่อสะสมเวลาอันนั้นโอเคนะทีนี้ 60,000 มา ถูกไม่ควรต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะขอบคุณที่อยู่ร่วม อ่านไม่ออกขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะปะที่ ขึ้นสู่ไม่ จุดหมายไม่ไกล ขอบคุณนะคะขอบคุณในน้ำใจไมตรีนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ดาไทยทอล์กในวันนี้นะคะ อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เล้งยังเมาไม่พอ ทำไมว่าเป็นคนเฝ้าชุดแต่งงานไปแล้วเหรอ จำเอาไว้ว่าวิไรที่น้องไปเข้าพี่จะบอกใคร แบ่งชีวิต
ข้อ
เลยแบบว่ามาเม้นให้2เม้นนะคะ ก็ นะถ้าตั้งค่าไม่ผ่าน วันไหนที่จำนวนนาทีคุณขึ้นไป สุพัฒสลานะคะ ที่ทักทายค่ะนะคะขอบคุณคุณสุภัสราที่ทักทายบอกเป็นอย่างดอกด้วยนะคะขอบคุณนะคะคุณบอกเป็น กายกลางไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้คนเดิมของพี่ไปไหน ทักทายนะคะจ้าเอ๋คุณจอยด้วยนะคะบ่าวสุรินทร์ทักทายคุณจอยด้วยเช่นกันนะคะ ผ่านชั่วคืน เปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอด ไฟหลากสี ใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิม ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหม ช่องพี่ยุทธ ไม่เยี่ยมใครไม่ได้ ไปเยี่ยมใครไม่ได้ครับ เหงาใจ เป็นจังได้ หรืออายมีใครครอบ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ ช่องอื่นเหรอคะ กำลังใจพูดคุยทักทายนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ในทุกค่ำคืนนะคะ 22 นาฬิกานะคะ3 คมมี สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือน แก้ม เดี๋ยวเราจะร้องให้ได้ ไปหัดร้องก่อนนะร้องได้แล้วค่อยมาร้องนะ เลิศรสบรันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พัน ก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโส เป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกบ้านนะคะ ยินดีต้อนรับ แต่ชอบเห็นเขาร้องประกวดกันบ่อยเลยจำได้ เดี๋ยวเราจะร้องให้ได้ ไปหัดร้องก่อนนะร้องได้แล้วค่อยมาร้องนะ หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ โอ้เพื่อนเอ๋ยเราเคยสุขสันต์เรียนร่วมกันหลายวันเวลา เล่ามือขวายกมือซ้ายมาคลองเอวผู้ชายเทอมนี้สอบวัน สนองวาสนาของพี่แน่นาได้ไหมคนดี นี้ถือว่าเป็น วาสนาที่ดีนะคะที่มีโอกาสได้มาเจอกันนะคะได้มามีโอกาสได้ นะคะบ่าวสุรินทร์ก็ยังอยู่นะคะแล้วก็ครูวิก็เปิดตาไว้ให้นะสามารถทักทายได้เลยนะคะครูวิเปิดดวงตาไว้ให้นะคะ ตอรี่ค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณพี่มาร์กนะคะขอบคุณ AI นะที่ช่วยเปิดตาเปิดค่า ไม่สิ้นหวัง ปัญหาแม้จะหนัก ใครก็ตามที่เป็นน้องใหม่ถ้าเป็นไปได้นะควรสะสมให้เพื่อนให้ใกล้ความจริงหรือให้มัน มือโฆษณา stream นะคะจะแบ่งออกเป็น5หัวข้อนะคะที่บอกว่า 60,000 นาทีมาจากที่ไหนนะคะก็เป็นหนึ่งใน ครับนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ว่างเว้นจากภารกิจก็แวะมาส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ แล้วอีกกี่นาทีเนี่ยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกบ้านจ้า ฮัลโหลเนาะ สุรารีสปาฟอร์ดก็จะ แวะมาเป็นกำลังใจให้ ดอกทักทายคุณเริ่มคุณพี่บอกเป็นอย่างดอกทักทายคุณเริ่มทำตามนะคะ พี่
ไปดูกับแม่
แล้วขึ้นมาทำไมคะ
เขาเลิกดูแล้วค่ะ เขาต้องนอนไปงานพรุ่งนี้
คุณจอยเขยไทยสะพ้าย เขยไทยสวัสดีครับผู้ใดล่ะ ถ้าเกิดได้ดูเนื้อก็คงร้องได้ พันดื่มฟันอำพรอ้อนรมชมดาวเอื้อมเด็ดบางดวงร่วงพร้าวมาเร้ามาโร มาบ่อยๆดันได้จำได้เนาะ คุโย มาบ่อยๆดันได้จำได้เนาะ คุโย ทุกท่านทุกคนนะคะ สู่เพจดาไทยท้องนะคะท่านว่างช่วงไหนสะดวกช่วงไหนก็แวะส่งกำลังใจพูด หมูยอบ่ได้ ถูกสาวอุบลยึดใจ หรืออาย หากล้ม จงลุกขึ้นสู้ไหม ขอบคุณนะคะขอบคุณในน้ำใจไมตรีนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้ดาไทยทอล์กในวันนี้นะคะ 18.00 น.พี่ดานอนก่อนครับได้เลยค่ะพักผ่อนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ พี่ดานอนก่อนครับได้เลยค่ะพักผ่อนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ ก็ทักทายนะคะคุณสุภัสราด้วยนะคะหรือว่าคุณจอยเขยไทยสะใภ้ออสเตรเลีย รีบาคืออะไร